สวัสดีค่ะ Dad สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านสวน Organic ยู เอส เอ ค่ะวันนี้ Daddy ของเราเลิกงานมา วันนี้ตอนนี้เพิ่งจริงๆแล้วเก้าโมงกว่าๆนะคะเก้าโมงเช้า แต่เขาบอกว่าที่ทำงานวันนี้ไม่มีเอ่อไม่มีอะไรมากนะคะ งานไม่ค่อยยุ่งก็เลยลาพักร้อนกลับมาเนาะแต่เช้าเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ชุดผึ้งนะคะ ชุดสำหรับป้องกันไม่ให้ผึ้งต่อยกันไว้ก่อนนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้จุดเครื่องรมควันเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องรมควันอย่างที่คุณแม่เคยบอกไว้นะคะ ในคลิปก่อนๆว่าเราจะเอาไปรมควันเขาเพื่อป้องกันไม่เอ่อไม่ให้ผึ้งเนี่ย เวลาที่เขาได้รับเอ่อไอไอตัวควันนี้เข้าไปนะคะจะทำให้เขาเหมือนแบบมึนเมาแล้วเขาก็จะไม่ดุเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆคะนี่มาดูกันนะคะ นานมากแล้วนะคะ รู้สึกว่าเอ่อเดี๋ยวนะคะ How long has it been, honey, since we haven't opened it? นานแล้วนะคะ
Probably more than a month, I guess. I don't know.
Two months or something? I think more than that.
Yeah, maybe.
น่าจะประมาณเอ่อกว่าสองเดือนกว่าๆแล้วนะคะ เพื่อนๆที่เราไม่ได้มาเปิดดูเลยเนาะตอนนี้เป็นช่วง fall แล้วนะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เห็นไหมเพื่อนเพื่อนๆคะเวลามองไปรอบๆ ใบไม้เริ่มจะเปลี่ยนสีนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ก็คือเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงของเอ่อสหรัฐอเมริกานะคะ อีกไม่นานต้นไม้ที่เราเห็นสีเขียวๆอยู่รอบๆนี่นะคะ ก็จะร่วงใบจะร่วงหมดเลยโดยที่มีแต่กิ่งก้านนะคะ เพื่อนๆใบจะไม่มีแล้วนะ อันนี้มาค่ะมาดูเหมือนที่คุณแม่เคยบอกไว้ว่าช่วง fall เนี่ยเราจะมาดูว่าผึ้งจะทำรังหรือว่าให้น้ำหวานเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าเราได้มากเราก็จะแบ่งไปกินบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าได้ไม่เยอะเราก็จะเก็บไว้ให้ผึ้งเนี่ย
Put on, I better put on.
กักตุนเพื่อเป็นอาหารของเขาในช่วงฤดูหนาวนะคะ ถ้าเขามีอาหารหล่อเลี้ยงรังเขาไม่พอเราก็จะสูญเสียประชากรผึ้งของเรานะคะเพื่อนๆ เนี่ยต้องมาดูค่ะว่าน้ำผึ้งพอที่จะเก็บได้หรือเปล่านะคะ แต่วันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเก็บหรือเปล่านะคะ เราแค่จะมาเปิดดูว่ารังของเขาเนี่ยทำรังได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ อันนี้เป็นอขอโทษนะคะ แสง นี่คุณแม่ขอเดินมาฝั่งนี้นิดนึง อืม นี่ค่ะ ผึ้ง เห็นไหมคะ อันนี้อ่า Daddy ของเรารมควันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
Can you check my zipper?
เดี๋ยวนะคะ ดูซิปให้ Daddy แป๊บหนึ่ง ต้องรูดซิปดีๆค่ะ นี่ oops It's good, yeah. Let me have that.
Oh, that's stuck on there good.
แป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ เปิดแล้วค่ะ อู้ ดูสิคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเหมือนเอ่อ That looks like they've just been hatching for like couple couple of days
Could be some young ones, yeah.
think. นี่ค่ะเพื่อนๆคะดูสิ ดูเหมือนอ่าเขายังเป็นผึ้งที่เพิ่งอ่าฟักตัวออกมานะคะ ดูสิ เหมือนแบบยังแบบเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆเป็น baby อยู่เลยค่ะอู้ยดูสิ เยอะมากเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ Daddy เอาไอ้ไอ้เขาแงะออกมานะคะเนี่ยเรามันเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นเหมือนเฟรมแบบมันมีอยู่ประมาณแปดเฟรมนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเราก็จะค่อยๆงัดแงะออกขึ้นมาดูว่าอ่าเป็นยังไงนะคะ
Dang.
อุ๊ careful <laughs> อู้ดูสิคะเพื่อนๆ เห็นไหมไอ้ตรงช่องนี้อ่ะเป็นช่องเอ่อเดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เป็นรังผึ้งนะคะ เห็นไหม
Let me smoke it out before they get mad.
อ่าฮะ โอ้ Daddy บอกรมควันก่อนนิดนึง ผึ้งสายพันธุ์นี้ไม่ค่อยดุนะคะ แต่เราก็จะปลอดภัยไว้ก่อนด้วยการอ่ารมควันนะคะเพื่อนๆค่ะ Are these um Italian bees or what is it?
Yes.
อันนี้เป็น bee อ่าเป็นผึ้งสายพันธุ์มาจากอ่าสายพันธุ์อิตาเลียนนะคะ
So many in here, I can't get them to move.
โอ้มันมันยึดอ่าแผ่นเฟรมมันยึดติดเกาะกันนะคะ เพราะว่าน้ำหวานของเขาทำให้แผ่นเฟรมเราค่อนข้างจะเกาะยึดแน่นนะคะเพื่อนๆอุ้ยดูผึ้งสิคะ โอ้โห น่ารักจัง อืม เดี๋ยวคุณแม่ต้องมาดู เห็นไหมคะเพื่อนๆ หลังข้างหลัง Daddy นี่เป็นเครือ เป็นเถาขององุ่นนะคะเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่ต้องมาคอยตัดเล็ม เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบดบังแสงแดดอ่าสำหรับรังผึ้งของเรานะคะ โอ้ นี่ค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ รังของเขา โอ้โห
Yeah, that looks really good.
ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ โอ้ wait wait baby ตรงนี้ ตรงนี้ค่อนข้างหนานะคะเพื่อนๆ โอ้ ดูสิ อ๋อ สวยเลยค่ะ ถ้าน้ำหวานได้เอ่อไม่เพียงพอสำหรับที่เราจะนำไปรับประทานเราก็จะเก็บไว้ให้ผึ้งนะคะ เพื่อจะเป็นเสบียงของเขาในช่วงฤดูหนาวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยไม่มีต้นไม้ไม่มีดอกไม้ให้เขาออกไปหาเกสรนะคะ เขาก็จะใช้เนี่ยค่ะเสบียงพวกนี้ที่เขากักตุนไว้ ไว้สำหรับประทังชีวิตของเขาในช่วงฤดูหนาวนะคะ โอ้ อ๋อดูสิ
Oh, this is pretty heavy.
อันนี้ Daddy บอกว่าหนักนิดนึง อุ้ย ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้ หนานะคะ หนากว่าแผ่นที่แล้วนะคะ เห็นไหมอืมเดี๋ยวนะคะ Stay right there honey. เดี๋ยวนะคะ แม่จะให้ดู โอ้ เห็นไหม นี่ อ๋อ โอเค เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อ๋อ โอเค แผ่นนี้หนาค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เออ Daddy เขาศึกษาวิธีการเลี้ยงผึ้งมาอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อผึ้งมานะคะเพื่อนๆคะ เนี่ย ดูทุกวันค่ะตอนนั้นน่ะ ที่เขาเริ่มศึกษานะคะ ว่ามันต้องเลี้ยงยังไง ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย สภาพแวดล้อมต้องทำยังไงบ้าง ศึกษาอยู่ทุกวันดู YouTube ทุกวันค่ะ ตอนนี้ ก็ คือ
Oh my goodness, look at this one.
น่าจะแบบว่าความรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งนี่น่าจะถือว่าโปรได้แล้วนะคะอืม
I hope the queen's not in there.
What are these guys? Daddy บอกว่าไม่เห็นราชินีผึ้งนะคะเพื่อนๆ ยังไม่เห็นเลย um yeah ใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูว่าราชินีผึ้งของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ปกติแล้วราชินีผึ้งของเรานะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่ออกไปหาอาหารนะคะ อันนี้คุณแม่ให้พูดเพื่อให้เป็นความรู้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนบางคนที่ยังไม่รู้เนาะ ตอนแรกคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าราชินีผึ้งอ่ะเขาอยู่แต่ในรังนะคะเพื่อนๆคะ แล้วก็ ประชากรผึ้งพวกนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนหาอาหารมาให้ราชินีนะคะ ดูสิคะ Can we find out where she is?
Probably not. It's there's so many, and I don't want to have to pull all these out.
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยว Daddy บอกว่าไม่อยากจะรบกวนเขามาก เอ่อวันนี้ก็ขอเอ่อไม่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 งัดเอ่อเฟรมต่อๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเขามากเกินไป เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเราค่อยมาดูเนาะ ถ้า
That's a queen excluder. It keeps the queen downstairs
อ๋อ
so that no babies get buried up here. If you're gonna try to see if we get any honey.
อือฮึ Um wait what what were you saying again about the screen?
That's a queen excluder. It keeps the queen downstairs so that anything that goes up here is just honey.
อ่าฮะ อืม โอเคค่ะ เราเมื่อกี้ที่ใส่แผ่นอ่าเหล็กเป็นเป็นอ่าตะแกรงเหล็กนะคะ ใส่ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้อ่าราชินีผึ้งขึ้นมาหรือว่าออกไปข้างนอกได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเขาหลุดออกไปแล้วเขาไม่กลับเข้ามาเนี่ยเอ่อเราก็จะสูญเสียประชากรผึ้งทั้งหมดนะคะ ถ้าเราไม่มีราชินีแล้วเอ่อผึ้งก็จะแบบว่ารังของเขาจะร้างไปนะคะ เนี่ยไอตะแกรงที่เราปิดไว้เมื่อกี้นะคะ ก็เพื่อว่าไม่ให้ราชินีเขาหลุดหลุดออกมานะคะ เนี่ย ดูสิคะ นี่ มีกี่ชั้นนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามชั้นค่ะ ตอนแรกเราใส่มาแค่สอง อันนี้เพิ่มไปเพราะว่ารังผึ้งเริ่มแน่นแล้วนะคะ ต้องใส่ไปอีกชั้นหนึ่ง เผื่อที่ว่าผึ้งเขาอยากจะทำรังเพิ่มเนาะ เขาจะได้มีพื้นที่นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ้านสวน Arnett ของเราด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน